เอาละครับก็กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับมังงะเรื่องนักดาบเวทระดับศูนย์ที่ถูกไล่ออกจากปาร์ตี้ผู้กล้านะครับผมก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับผมด้วยนะครับผมถ้าทุกคนกดแล้วรับดูกันเลย ดาบเวทที่ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ในการต่อสู้แต่อาจารย์ก็รักษามันไว้อย่างดี นี่เป็นคำพูดตอนที่มอบดาบเวทนั้นให้ นับตั้งแต่วันนี้นายต้องจากฉันไปแล้ว จะแค่คนเดียวก็ดี จงสร้างพวกพ้องที่ไว้วางใจได้ซะ ก็อย่างที่ว่าไปเอเลียส นับตั้งแต่วันนี้ไปแกไปเข้าปาร์ตี้ผู้กล้าซะ ฮะ ฉันจะคุยผ่านทางเชื้อวงให้ ถึงพลังเวทของแกจะไม่มีเลย แต่เดี๋ยวก็ทำอะไรได้เองนั่นแหละ ไปก่อนนะ พยายามเข้าละ ดะ เดี๋ยวก่อนสิ ที่ให้หาพวกพ้องนะพอเข้าใจอยู่ แต่จู่ๆจะให้เข้าปาร์ตี้ผู้กล้า ไปโค่นจอมมารเนี่ย ในตอนนั้นเราเอเลียส มาตินยังไม่เข้าใจ ว่าทำไมผู้ไร้พลังอย่างเรา ถึงได้มีความเข้ากันกับดาบเวทเล่มนี้ และเก็บงำพลังไว้มากแค่ไหน เอเลียส เข้ามาช่วยสิ รู้แล้ว หลายเดือนหลังจากเข้าปาร์ตี้ผู้กล้า พวกเราก็ได้รับข้อมูลของเผ่ามัน จึงได้มาสำรวจยังสันเขานรก ยังมีมาอีก โถเว้ย มีกี่ตัวกันแน่เนี่ย จอมดับโทมัส จอมปราสอิชาเปล่า ไม่หมดสักทีนะ ไวเวิร์นตัวเดียวไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้น แต่ว่านี่คือรังปีศาจที่แม้แต่ปาร์ตี้ rank S ยังต้องลำบาก ความเหนื่อยล้าของพวกพ้องก็ถึงขีดสุดแล้ว มาเทโอพวกเราคงไม่ไหวจริงๆ ถึงนายไม่พูดก็รู้อยู่แล้วนะ ผู้กล้า มาเทโอ โถเว้ย ถอย พวกเราทำผลงานไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ เอเลียส นายรู้จุดยืนของตัวเองบ้างไหม เอ๊ะ ถ้าไม่ใช่พวกพ้องแล้วจะเป็นอะไรอีกล่ะ ขอพูดชัดๆตรงนี้เลยแล้วกัน นายเป็นตัวถ่วงของปาร์ตี้นี้ นับตั้งแต่นี้ไปนายโดนไล่ออก อ่ะ เดี๋ยวก่อนสิ ฉันทำอะไรผิด เหตุผลมีสองอย่าง อย่างแรกคือนายโกหก ระหว่างทางนายบอกนายเดินไปตามทางที่มีแสงบ่อยๆใช่ไหม แต่พวกเราทุกคนไม่มีใครเห็นของพันนั้น แต่ว่าฉันก็เห็นแสงประหลาดนั่นจริงๆนี่นา ถึงจะไม่รู้ตัวจริงของมันแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งเลวร้าย อีกอย่างพอไปถึงแสงก็ปลอดภัยไม่ใช่เหรอ นั่นก็แค่ดวงดีเท่านั้นแหละ และอีกอย่าง เพราะนายใช้ดาบเวทไม่ได้ ดาบเวทนั้นในกรณีที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ อย่างเช่นปรากฏการณ์ธรรมชาติ จะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างถึงจะมีในกรณีที่สร้างขึ้นโดยมนุษย์ก็เถอะ สรุปคือถ้าไม่มีความเข้ากันกับดาบเวท ทั้งที่นายมีความเข้ากันแต่กลับดึงพลังของดาบเวทออกมาไม่ได้ แต่แต่ว่าฉันก็ไม่ได้สร้างปัญหาสักหน่อยนี่ ในการต่อสู้ฉันก็ช่วยเหลือทุกคนไม่ใช่เหรอ ถึงไม่ใช้ดาบเวท ฉันก็ทำเพื่อทุกคนมาตลอด สรุปก็คือเอเลียส ถึงไม่ใช่นายก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ เกินไปไหมเนี่ย ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจะทำอะไรดีนะ หลังจากพ่อแม่จากไปเราก็อยู่กับอาจารย์สองคนมาโดยตลอด เราคิดว่าได้พรรคพวกที่เชื่อใจตัวเรา จากการแนะนำอาจารย์คนนั้น แต่เรากลับถูกพูดใส่แบบนั้น มันก็ต้องเจ็บใจอยู่แล้ว แต่ว่าจะแค่คนเดียวก็ดี จงสร้างพวกพ้องที่ไว้ใจได้ซะ อะนี่เราอยากผจญภัยกับเจ้าพวกนั้นมากกว่าที่คิดอีกสินะ ไปเป็นนักผจญภัยซะเลยแล้วกัน กิลด์นักผจญภัย อ่ะ คุณเอลิสสินะคะ สาวประชาสัมพันธ์กิลด์เอลิน เอ๊ะ รู้ชื่อผมได้ไง ก็ต้องรู้อยู่แล้วสินะ เพราะคุณเป็นสมาชิกปาร์ตี้ผู้กล้านี่นา มานี่ค่ะ อ่ะ อันที่จริงผมถูกไล่ออกจากปาร์ตี้ผู้กล้านั้นแล้วนะครับ เอ๊ะ งี้นี่เอง ทีนี้เลยจะเปลี่ยนงานมาเป็นนักผจญภัยสินะคะ จิตวิญญาณที่มองไปข้างหน้า เปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นโอกาส สมเป็นนักผจญภัยดีฉันชอบค่ะ แฮ่ๆ ขอบคุณครับ ช่วยเดินเรื่องอย่างกระตือรือร้นขนาดนี้ก็รู้สึกขอบคุณจริงแฮะ ถ้างั้นขอปรับอารมณ์ใหม่ เริ่มจากลงทะเบียนนักผจญภัยแรงค์ เอฟ ก่อนนะคะ ตอนนี้มี quest แนะนำสำหรับมือใหม่พอดีเลยค่ะ ซึ่งไม่นานมานี้ได้มีการค้นพบทะเลสาบในป่าลึก จึงขอร้องให้สำรวจที่นั่นหน่อยค่ะ เมื่อเดินจากอาณาจักรของเราอิมพีเรียมประมาณหนึ่งชั่วโมง จะมีป่าใหญ่อยู่ ฮึบ เป็นสถานที่สวยงามจริงแฮะ ตอนเราอยู่ปาร์ตี้ผู้กล้าเราเคลื่อนไหวเพื่อพวกมาเทโอ แต่นับจากวันนี้ไปเราเคลื่อนไหวเพื่อตัวเองแล้วสินะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วดื่มด่ำกับทิวทัศน์ระหว่างไปหน่อยแล้วกัน ก๊อบลินนี่นา คิดว่าน่าจะมี monster ระดับต่ำอยู่บ้าง อย่างน้อยก็ระวังตัวไว้ด้วยนะคะ เป็นไปได้ก็อยากจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ให้มากที่สุด ทางนั้นปลอดภัย เสียงนั่นอีกแล้ว ทะเลสาบในภารกิจคือที่นี่สินะ เอาละเริ่มสำรวจจากตรงไหนก่อนดี อะไรนะ มีบางอย่างกำลังมา เสียงเท้าคน ไม่ใช่แค่นั้น นี่มัน เด็กสาวเอลกำลังถูกปีศาจเล่นงาน แต่เดี๋ยวนะ เจ้านั่นมัน จระเข้น้ำอาเกล ปีศาจที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าไวเวิร์น ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ไม่สิ ที่สำคัญกว่านั้น ผมมาช่วยครับ การเคลื่อนไหวไม่ได้เร็วขนาดนั้น ถ้าแบบนี้ทำได้แน่ ไม่ไหว แข็งมาก แย่แล้ว เอคัตเตอร์เวทมนต์สินะ ถึงคนเดียวจะลำบาก แต่ถ้าเป็นสองคนแล้วก็ ขอบคุณช่วยได้มากเลยครับ ผมจะเลยหน้าฝากสนับสนุนข้างหลังได้ไหมครับ ไว้ใจได้เลย เริ่มจากใต้ทะเลสาบ ตราบใดที่ยังไม่รู้ว่ามันซ่อนตัวอยู่ไหน ก็เคลื่อนไหวสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ทำไงดี ฉันจะล่อมันออกมาเองค่ะ งี้นี่เองวิธีนั้นเหรอ ใช้แอร์คัตเตอร์กระหน่ำลงไปเหมือนฝน เพื่อไล่ต้อนอาเกลซึ่งอยู่ใต้น้ำ เมื่อมันทนไม่ไหวจะโผล่หัวออกมา อีกดอก เป็นอะไรไหมคะ อีก ต้นไม้ล้มคลืนเลย ถ้าโดนไอ้นั่นเข้าไป มีหวังเละไม่เหลือชิ้นดีแน่ ลมหายใจนั่นอันตรายสินะคะ ใช่ครับ ผมจะพยายามเคลื่อนไหวไม่ให้ถูกลมหายใจนั่น งั้นฉันจะใช้แอร์คัตเตอร์มากขึ้นอีก ถ้าโจมตีผิวหนังแข็งๆนั่น ต่อเนื่องมันจะต้องแตกแน่นอน ถ้าร่วมมือกันได้ดี จะต้องมีโอกาสในการโจมตี อย่างแน่นอน สำเร็จได้ผลเอาอีกรอบ แย่แล้ว ดึงไม่ออก สมดุลมัน เป็นอะไรไหม อาการเป็นยังไงบ้าง โดนแขนข้างถนัด เข้าซะได้ แค่กากๆยังมีอานุภาพขนาดนี้เลยเหรอ เอาไงดี จะสู้ด้วยแขนข้างเดียว ทั้งที่ขนาดสองแขนยังเต็มกลืนแล้วนะเหรอ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเด็กสาวคนนี้ก็อาจจะ ทำยังไงดี ต้องทำยังไงดี ด้วยเมื่อกี้ได้พูดอะไรหรือเปล่าครับ เอ๊ะ เมื่อกี้ในหัวมีเสียงใครไม่รู้ ช่วยด้วย ว่าแล้วมันไม่ใช่หูแว่ว ขอร้องละ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยใคร พูดตามตรง นี่เป็นสถานการณ์ที่ไม่รู้ว่าแม้แต่พวกเราเอง จะเอาชีวิตรอดกลับไปได้หรือเปล่า แต่ว่ามีเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่อ่อนแอขนาดนี้ เราเมินเฉยไม่ได้หรอก เข้าใจแล้วจะช่วยเอง แล้วจะให้ทำอะไรล่ะ ใช้พลังของฉัน มีน้ำออกมาจากดาบเวท อะอะไรเนี่ย ทำไงดี ไม่ต้องห่วงใช้ตามที่คุณต้องการเลย ถ้าเป็นคุณแล้วก็ทำได้แน่ ใช้พลังนี้จัดการอาเกล ไม่มีเวลาว่างให้นั่งคิดแล้ว ถ้างั้นลองใช้ดูสักตั้งละกัน ใช้แบบที่เราต้องการ สุดยอดจัดการอาเกลได้แล้ว เมื่อกี้เราใช้ดาบเวทงั้นเหรอ ฟู่ในที่สุดก็ออกมาได้ พูดเพราะยืมพลังของคนนี้มาเลยใช้ได้งั้นเหรอ ขอบคุณที่ช่วยนะ พวกเธอชื่ออะไรเหรอ อ่ะผมเอเลียสมาติน เอมม่าลักเนลค่ะ เอเลียสกับเอมม่าฝากตัวด้วยนะ ฉันชื่ออุนดีเน่ อุนดีเน่เนี่ยเป็นผู้ระดับสูงที่โผล่มาในตำนานหรือเรื่องเล่าตลอดไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ นี่นี่นี่เอเลียส ทำสัญญากับฉันไหม เอ๊ะ พระพันพันธสัญญาเมื่อกี้บอกว่า พันธสัญญาเหรอ ผู้ระดับสูงจะทำพันธสัญญากับเราทำไมล่ะ เดี๋ยวก่อนว่าแต่พันธสัญญามันคืออะไรนะ ใจเย็นก่อนเอเลียสวิเคราะห์สถานการณ์ก่อน ไม่ได้สินะ มะไม่ใช่ไม่ได้หรอกครับ งั้นก็ตกลงสินะ ยื่นมือออกมา เอาละทำพันธสัญญาเสร็จเรียบร้อย ถ้าต้องการยืมพลังแล้วก็เรียกได้ตลอดเลยนะ อ่ะพวกเราเท่าเทียมกันเพราะงั้นไม่ต้องสุภาพหรอกนะ ครับ ไม่ใช่สิ อ่ะอึ้ม ถึงจะทำพันธสัญญาตามน้ำไปก็เถอะ แต่มันก็เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย จริงด้วย คุณเอมม่า ไม่บาดเจ็บอะไรใช่ไหมครับ เจอแล้ว คุณเอเลียสมาที่อาณาจักรเอลกับฉันด้วยเถอะค่ะ เอ๊ะ คุณเอเลียส มาที่อาณาจักรเอลกับฉันด้วยเถอะค่ะ พระผม ผมเหรอ ที่จริงถูกคนคนหนึ่งขอร้องมา ให้ตามหามนุษย์ที่มองเห็นพูดได้ค่ะ คุณเอเลียสรู้ไหมคะ ว่าภูตจิ๋วรอบตัวฉันเป็นสีอะไร ก็สีฟ้าหือภูตจิ๋วเหรอ อย่าบอกนะว่าแสงพวกนี้เป็นภูตประเภทหนึ่ง ทั้งที่เห็นแต่กลับไม่รู้จักเหรอคะ คนที่เห็นภูตได้นั้นบนโลกนี้มีเพียงน้อยนิด อีกทั้งถ้าเป็นมนุษย์มีเพียงจำนวนแทบจะนับนิ้วได้เลยค่ะ เพราะงั้นคนอื่นเลยไม่เห็นสินะ อะแต่ว่า ถึงจะเห็นภูตก็จริง แต่ผมอาจจะทำประโยชน์อะไรไม่ได้นะครับ เอ๊ะ ผมนะไร้พลังเวท อย่าว่าแต่เวทมนต์เลย แม้แต่ดาบเวทเล่มนี้ยังใช้เป็นดาบดีๆไม่ได้เลย แล้วที่ล้มอาเกลได้ทั้งหมดก็เพราะพลังของอุนดีเน่ด้วย นั่นสินะคะ แต่ผู้ที่เห็นภูตได้ส่วนใหญ่ก็น่าจะได้ประโยชน์นะคะ แต่ว่าการได้ทำพันธสัญญากับผู้ระดับสูงได้เป็นเรื่องที่สุดยอดมากค่ะ ยังไงก็เถอะ ช่วยมาด้วยกันหน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำเป็นพิเศษด้วยสิ เข้าใจแล้วครับ ไปกันเถอะ แต่ก่อนจะไปผมมีธุระที่เมืองนิดหน่อย เอ๊ะ อาเกียวเหรอคะ ซื้อของก็เรียบร้อยแล้วครับ ขอโทษที่ให้รอครับ คุณเอมม่า เอมม่า เรียกห้วนๆก็ได้ไม่ต้องพูดสุภาพหรอก เพราะจากนี้ไปเราต้องผจญภัยร่วมกันสักพัก ฝากตัวด้วยนะ เอเลียส งั้นเหรอ เราจะได้ผจญภัยร่วมกับคนอื่นอีกแล้วสินะ อ่ะเออ ฝากตัวด้วยนะ เอมม่า หาโรงเตี๊ยมไว้พักก่อนเถอะค่ะ ถ้างั้นทางนั้นยังอยู่อีกเหรอ เอเลียส มาเทโอ ส่วนคุณเอลเพิ่งเจอกันครั้งแรกสินะครับ งดงามสมคำล่ำลือเลย ค่ะ ขอบคุณ ผมผู้กล้าชื่อมาเทโอครับ ยินดีที่ได้รู้จัก เอมม่าค่ะ ว่าแต่คุณเอมม่า ตอนนี้ทำงานร่วมกับเอเลียสอยู่เหรอครับ ก็ใช่หรอกค่ะ ถ้างั้นก็พอดีเลย มาเข้าร่วมปาร์ตี้ของพวกเราไหมครับ อ่ะ พอดีกำลังหาพวกพ้องฝีมือดีอยู่เลยครับ เลิกอยู่กับปลาซิวปลาสร้อย อะไรกัน แล้วมาผจญภัยกับพวกเราดีกว่าครับ เนอะทุกคน แค่นั้นยังไม่พอยังมาชวนคนที่เป็นพวกพ้องของเราอีกเหรอ ขอโทษด้วย ฉันไม่อยากผจญภัยกับคุณ แต่อยากผจญภัยกับเอเลียส กับเจ้าตัวไร้ประโยชน์น่ะเหรอครับ ผมว่าเป็นเรื่องไม่ฉลาดสักเท่าไหร่ ขอบคุณสำหรับคำเตือน แต่ว่าเอเลียสแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิดอีกนะคะ เสียใจก็สายไปแล้วนะครับ เอมม่าขอบใจนะ เรื่องอะไรไม่ใช่เรื่องที่ต้องถึงกับขอบคุณสักหน่อย เพราะว่าฉัน เอมม่า นี่เมื่อกี้เอเลียสทำสีหน้าอมทุกข์มากเลยนะ เกิดอะไรขึ้นกับคนพวกนั้นเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม เราได้เจอมาเทโอจากการแนะนำของอาจารย์ และเชื้อพระวงศ์ คนจะเข้าปาร์ตี้นับแต่วันนี้ไปเอเลียสครับ ฉันมาเทโอชาลอน อย่าเกรงไปสิเอเลียส ตั้งแต่วันนี้ไปพวกเราเป็นพวกพ้องกันแล้วไม่ใช่เหรอ หลังจากนั้นก็มีจอมดาบโทมัสและจอมปราบอิชาเบล่าเข้ามาเพิ่ม เราตื่นเต้นที่จะได้ผจญภัยกับปาร์ตี้มาก ดาบของเอเลียสเท่จังนะ ขอบใจอย่างน้อยมันเป็นดาบเวทแหละนะ จริงดิ เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละ ใช้เวทมนต์ให้ดูหน่อยนะสิ อาฉันใช้ไม่ได้นะ เพราะไร้พลังเวท เอ๊ะ ยะอย่างนี้นี่เอง พอย้อนนึกดูมีเพียงเราที่ไม่เข้าพวกกับปาร์ตี้นั้น ระยะห่างของทุกคนที่เติบโตไปพร้อมกับการต่อสู้ และเราที่ใช้ดาบเวทไม่ได้นั้นเพิ่มขึ้น พอระดับของดันเจียนเพิ่มขึ้น ฉันก็กลายเป็นตัวถ่วง และแพ้กลับไปเพิ่มขึ้น ชิ ถ้านายใช้ดาบเวทได้แล้วก็ และแล้วนายเป็นตัวถ่วงของปาร์ตี้นี้ แล้วแต่วันนี้ไปนายโดนไล่ออก เพราะฉันอ่อนแอเลยเป็นได้แค่ตัวถ่วง ก็แหงสิ ผู้ใช้ดาบเวทที่ใช้ดาบเวทไม่ได้นะ เอมม่าเป็นอะไรเหรอ เป็นอะไรเหรอ อะไรเล่า ไม่คิดว่ามันแปลกบ้างเหรอ เอ๊ะ ขอพูดให้ชัด เอเลสน่ะแข็งแกร่ง แต่ว่าที่ล้มอาเกลได้ ก็เพราะอุนดีเน่ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่แค่นั้นนะ เอเลสเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ถ้าไม่งั้นคงถูกอาเกลฆ่าตายไปแล้ว แล้วอีกอย่าง นายมีความสามารถในการประเมินสถานการณ์ แม้มีศัตรูแข็งแกร่งอยู่ตรงหน้า แต่ก็วิเคราะห์สถานการณ์ในชั่วพริบตาเคลื่อนไหวได้อย่างเหมาะสม และยั่วยุศัตรูพร้อมกับประเมินตำแหน่งของฉันไปด้วย ถูกไหม แต่ว่านั่นมันก็ปกติไม่ใช่เหรอ เพราะว่าถ้าเอมม่าโดนการโจมตีมันอันตรายแบบนั้นเข้าแล้วก็คงเป็นเรื่องใหญ่ ก็นั่นแหละ แม้จะเป็นสถานการณ์ที่เรื่องอันตรายต่อชีวิตตัวเอง แต่นายก็ต่อสู้พร้อมกับใส่ใจพวกพ้องได้ ถ้าไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งจริงๆทำไม่ได้หรอก ถ้าไม่รู้ตัวก็ช่วยไม่ได้สินะ เพราะนายถูกดูถูกตอนอยู่ปาร์ตี้ผู้กล้ามาโดยตลอดนี่นา เพราะงั้นพูดตามตรง นายที่ต่อสู้พร้อมกับปกป้องพวกพ้องไปด้วยได้นะ แข็งแกร่ง เชื่อใจตัวเองหน่อยสิ เอเลียส มีพวกพ้องที่พูดถึงขั้นนี้ด้วย เอม่าขอบใจนะ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องขอบคุณ แฮ่ๆ โทษที ลองเชื่อมั่นในพลังของตัวเองมากกว่านี้สักหน่อยแล้วกัน อีกแค่ไหนจะถึงอาณาจักรเอลเหรอ อีกนิดนะ ว่าแต่ไม่ใช่ว่ามันทรงพลังกว่าก่อนหน้านี้อีกเหรอ เออ ฉันก็ตกใจเหมือนกัน เพราะอุนดีเน่สินะ ขอบใจ ไม่ใช่แค่พลังของฉันหรอกนะ ใช้ได้ขนาดนี้ตั้งแต่ต้นมันเป็นไปไม่ได้หรอก เอเลสนะจะต้องเก่งและเก่งขึ้นกว่านี้แน่ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีนะ เมื่อกี้คุยกับท่านอุนดีเน่อยู่เหรอ เอ๊ะ เอมม่ามองไม่เห็นเหรอ ผู้ระหว่างพันธสัญญาน่ะ โดยปกติจะเห็นได้แค่คู่สัญญาเท่านั้น แต่ถ้าเป็นคนที่มีพลังใกล้เคียงกับพูดก็จะเป็นข้อยกเว้น อย่างนี้นี่เอง ทำให้เอมม่าเห็นชั่วครู่ได้หรือเปล่า ได้สิ ว่าแต่น่าแปลกจริงแฮะ ทั้งที่ฉันไร้พลังเวทแต่ทำไมถึงเห็นภูตจิ๋วหรือภูตได้กันนะ เอมม่าไม่ได้เจอกันนานเลย สวัสดีค่ะ ฉันว่าเป็นเพราะลักษณะพิเศษของดาบเวทเล่มนั้นด้วยนะ เอ๊ะ ดาบฉันเหรอ บางทีตัวดาบเล่มนั้นอาจจะเป็นดาบที่ใช้ลำแสงพลังของภูต เพราะงั้นผู้ที่เหมาะสมอย่างเอเลียสถึงได้มองเห็นภูตได้ไงล่ะ แถมดาบเล่มนั้นไม่รู้ว่าทำไมถึงเข้ากันกับเอเลียสอย่างมาก บางทีอาจจะไม่มีใครเหมาะสมยิ่งกว่าเอเลียสด้วยซ้ำ ดาบเวทที่ได้รับมาจากอาจารย์เป็นแบบนี้เองงั้นเหรอ อ่ะ เจอแล้ว โบราณสถาน ถ้าจะไปอาณาจักรเอลต้องใช้เวทเคลื่อนย้ายจากที่นี่นะ ว้าว ถึงแล้วละ ที่นี่เหรออาณาจักรเอล บ้านของฉันอยู่ข้างบนนี่นะ บ้านของเอมม่าเหรอ จะเป็นที่แบบไหนกันนะ ท่านเอมม่า ยินดีต้อนรับกลับท่านเอมม่า โอ้ ท่านเอมม่าสบายดีหรือครับ เออ ท่านเอมม่า ไว้เจอกันนะทุกคน เอเลียส ทางนี้ ที่นี่แหละบ้านของฉัน ที่นี่หลงง่าย เพราะงั้นระวังด้วยนะ ถ้าที่นี่ดูยังไงก็เป็นวังไม่ใช่เหรอ นี่เอมม่าเนี่ยอย่าบอกนะว่า กลับมาแล้วมาม่า ยินดีต้อนรับกลับมานะเอมม่า อืม ขอโทษที่มาช้านะ แม่ของเอมม่ามารักเนียว อย่าบอกนะว่าเป็นเด็กหนุ่มคนนี้ ใช่แล้วชื่อเอเลียสนะ พบแล้วสินะเอมม่า อ่ะป๊าป๊า ยินดีต้อนรับเอเลียสคุง ฉันมิชาเอล ลักเนล เป็นราชาของอาณาจักรแห่งนี้ งั้นก็แปลว่าเอมม่าเป็นเจ้าหญิง
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับผมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมรอติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ